สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนค่ะที่กำลังชมช่องจินตนา Channel อยู่ในขณะนี้ค่ะ จินตนาคือคนเก่าคนเดิมนะคะคุณผู้ชม อ่า มื้อนี้ จินตนาจะลงฮานอยค่ะ ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐค่ะคุณผู้ชม อ่า แล้วก็ตามต่อด้วยฮานอยของ อ่า เซียนยอด แล้วก็ อาจารย์ต้อย แล้วก็มาดามค่ะคุณผู้ชม คลิปต่อไปนะคะเนาะ แล้วก็ แล้วก็ต่อต่อไปอีกค่ะ จะเป็นลาวพัฒนารัฐบาลไทย เข้ากับที่เวลามีหมดมื้อค่ะคุณผู้ชม ตั้งใจก่อนที่หวยไทยจะออกเนาะค่ะ จินตนาก็จะลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่ง หลายๆ เอ่อ แนวทางต่อไปค่ะคุณผู้ชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์จินตนาได้เด้อค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นแนวทางดีๆค่ะฮานอยพ่อเสริฐกับเขาทุกมื้อค่ะคุณผู้ชมบ่มีมื้อหลุดค่ะ ตัวรูดตัวเด่น แต่ละนอยที่ให้มาแต่ละนอยเบิ่งตัวรูดค่ะคุณผู้ชม รูดตัวไหนก็มาตัวนั้นค่ะ มาทุกมื้อบ่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม กดติดตามไว้เด้อค่ะคันบ่อยาก อ่า เสียทุนไปหลายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จะได้ดูดูตัวรูดของเพิ่นเป็นจะได้เป็นการลงทุนน้อยๆเราเรา แม่นเนาะค่ะ ลงทุนน้อยเราได้เลยบ่ต้องไป เสียทุนหลายในการลงทุนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าแนวทางได้มาจากการคำนวณค่ะ จินตนาจะบอกทุกมื้อคือแนวทางแต่ละแนวทางเพิ่นคำนวณมาให้ค่ะคุณผู้ชม อ่า ก็จะได้เห็นแนวทาง ว่า มันน่าจะมาตัวนี้บ่เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเบิ่งกะเบิ่งก่อนค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะลงทุน โปรดใช้สติค่ะ มีสติมีสมาธิ แล้วก็ก่อนจะลงทุนค่ะคุณผู้ชม ให้ วิเคราะห์ซะก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะตัวเลขมันหลายค่ะ อ่า ว่าจะจับตัวไหนเท่าไหร่ถึงจะได้ทุนค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้แดดแรงคักค่ะ บ้านคุณผู้ชมเป็นจั่งใดค่ะมื้อนี้สงสัยจะร้อนแรงอยู่ค่ะร้อนต้อนรับสงกรานต์บ่ค่ะ คิดว่าว่าสงกรานต์มื้ออื่นแล้วเนาะค่ะ เริ่มต้นเอาพระลงมื้ออื่น ค่ะ เป็นวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อ่า ประเพณีไทยเนาะ ทางบ้านคุณผู้ชมก็สิเริ่มเล่นน้ำเล่นท่ากันแล้ว ให้ดูแลความปลอดภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม ให้ระมัดระวังค่ะ เพราะว่าการเล่นน้ำมันทำให้เสียจังหวะบางครั้งที่โดนสาดน้ำเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็จะบ่ออกไปไสคือจังบอกในคลิปก่อนล่ะค่ะคุณผู้ชม จะไม่ออกไปไหนค่ะ เพราะว่า อ่า ระวังน้ำเข้าหูค่ะคุณผู้ชม หูมีปัญหาอยู่ แล้วก็ หลายๆอย่างค่ะ ตั้งใจทำงานค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าหวยจะออกวันที่สิบหกแล้วเนาะ จินตนาก็จะลงรัฐบาลไทยคุณผู้ชม ก็จะออกไปบ้างช่วงที่วันที่รวมญาติค่ะ รวมญาติสรงน้ำ อ่า อัฐิ บรรพบุรุษเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ประเพณีเพิ่นเฮ็ดมาเนาะ เฮาก็ไปตามประเพณีเพิ่นค่ะ ก็จะมีมื้อนั้นแหละที่จินตนาจะไปนั่งอยู่อาจจะลงหรือว่าฮานอยจะหยุดบ่แค่นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม คงจะบ่หยุดหรอกมั้งค่ะ ก็ต้องลงทุกมื้อเนาะ ค่ะคุณผู้ชม ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐเลยค่ะ เข้าทุกมื้อค่ะคุณผู้ชมตามไว้เด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ของพ่อเสริฐค่ะ ถ้า เอ่อ ตัวเลขของพ่อเสริฐ มีปัญหาอันใดหรือว่าบ่เข้าใจตรงใดอยาก แท่งตรงๆเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมก็โทรไปหาพ่อเสริฐได้ค่ะ แต่ว่าพอโทรไปแล้วอ่าได้หลายได้น้อยแบ่งปันน้ำใจเพิ่น เพิ่นก็จะคัดเน้นๆให้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกจินตนาว่าซี้ดอกค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจินตนาว่า มันควรนะเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ควรจะแบ่งปันน้ำใจ คืนให้เพิ่นนำเนาะค่ะ ที่เพิ่นเสียสละเวลาจากการพักผ่อนที่เพิ่นทำงานกลางคืนมานะคะคุณผู้ชม เพิ่นเป็น อ่าไปทำงานกลางคืนฮอดแจ้งฮอดเช้ามาค่ะ ตอนเช้าเราก็มานั่งเฮ็ดเลขแล้วก็ส่งมาให้ค่ะ คือเวลาแทนที่จะพักผ่อนเพิ่นนั่งกินกาแฟเพิ่นก็บ่นั่งซื่อๆค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็เฮ็ดตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมนำ เสร็จแล้วถ้ามีคนโทรเข้าไปเอาตัวเจาะเพิ่นเน้นๆเนาะค่ะ เน้นให้แน่จังซี่นะคะ เพิ่นก็ใจดีให้ไปจังซี่นะคะ คุณผู้ชมโดยเสียสละคุยนำก่อนนะค่ะ มันก็เสียเวลาพักผ่อนเพิ่นเนาะค่ะด้วยความเกรงใจด้วยความที่ว่ามีน้ำใจก็แบ่งปันเพิ่นไป โทรหาพ่อเสริฐเลยเด้อค่ะ คุณผู้ชมเบอร์โทรอยู่ในคลิปค่ะ ค่ะเอาค่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางค่ะ ค่ะคุณผู้ชมฮานอยมัดรวมค่ะมื้อนี้ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐค่ะ มีสี่น้อยค่ะคุณผู้ชมสี่น้อยวันนี้วันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อ่ามีเฉพาะกิจพิเศษ ปกติและ วี ไอ พี ค่ะสี่น้อยนะคะคุณผู้ชมมือนี่กับสี่น้อยเหมือนเดิมค่ะ เอ่อ พ่อเสริฐให้มาวันนี้เด่นสองรองศูนย์กันแปดค่ะ เด่นสองรองศูนย์กันแปดรูดที่สองและศูนย์ค่ะ ตัวรูดให้รูดสองและศูนย์ เฉพาะกิจ รูดสามและเก้า พิเศษรูดสองและศูนย์ปกติรูดแปดและสอง วี ไอ พี รูด หกและศูนย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางวันนี้นะคะคุณผู้ชมพ่อเสริฐจับคู่ให้ค่ะ ไปได้ทั้งสี่นอยบนล่างน้ำค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จับคู่ให้สองตัวค่ะ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หก หก แปด แปด เก้า เก้า สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง สาม สอง หก ศูนย์ สี่ แปด สอง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ หก หก สี่ สาม ห้า และ เก้า หก ค่ะคุณผู้ชม ค่ะสามตัวเอ้ยสองตัวเพิ่นที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้คือตัวเพิ่นเน้นค่ะตัวเน้นเน้นให้คุณผู้ชม ว่ามันน่าจะมาค่ะคุณผู้ชมแนวทางมันน่าจะมาแนวทางฮานอยสี่นอย ปกติเพิ่นก็มาทุกนอยค่ะคุณผู้ชมเข้าทุกมือค่ะอ่าแล้วก็สามตัวค่ะแปดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ แปดสองศูนย์ สามสี่แปด สี่หกศูนย์ ศูนย์หกหก แปดสองแปดแล้วก็เก้าสามสองค่ะ อ่าทั้งหมดนี้เป็นแนวทางของฮานอยค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งของเมื่อวานค่ะที่เพิ่นให้มาค่ะคุณผู้ชมที่มันเข้า มันเข้าทุกวันค่ะคุณผู้ชมฮานอยของพ่อเสริฐมื้อ อ่าช่วงนี้เนาะค่ะเดินดีพ่อก็จัดเต็มให้บ่มีถอดออกค่ะคุณผู้ชม อ่าให้เต็มๆไปเลยเลือกเอาค่ะแต่กับเขาทุกน้อยให้เบิ่งตัวรูดค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะลงทุนแต่ละน้อยค่ะให้ดูตัวรูดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนะคะฮานอยค่ะฮานอยวันที่สิบเอ็ดซ้ายมือนี่ค่ะคุณผู้ชมเข้าสองอ่าเข้าสองคู่นะคะ เข้าที่ เอ่อ เฉพาะกิจไหมเข้าที่ เฉพาะกิจแล้วก็ ปกติค่ะ เข้าเฉพาะกิจกับปกติค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานเงียบหน่อยนึงค่ะหลังจากที่แตกมาทุกมือทุกมือเนาะค่ะคุณผู้ชม ฮานอย เป็นฮานอยมัดรวมค่ะ ของพ่อเสริฐ ตัวจริงของจริงค่ะคุณผู้ชมของแท้เลยค่ะเข้าทุกมือทุกมือนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ไม่หลุดให้ดูตัวรูดก็ไม่หลุดค่ะคุณผู้ชมตัวรูดปกติบ่หลุดจักมือนะคะคุณผู้ชมเนาะรูดตัวรูดเด่นเด่นรูดแต่ละนอยค่ะ แล้วก็จับคู่ให้เมื่อวานเข่าสองคู่แค่นี้ค่ะคุณผู้ชมปกติแล้วที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข่าคักค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมา ค่ะ ฮานอยพ่อเสริฐค่ะ ปกติจะเข้าทุกมือทุกมือค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ที่ผ่านมา วันที่เก้าค่ะ อันนี้วันที่เก้าค่ะคุณผู้ชมก็เข้าเต็มเต็มค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมมือนี้เนาะ อ่าให้คุณผู้ชมจงมันๆปังๆนะคะคุณผู้ชม ขอให้มันๆปังๆร่ำๆรวยๆค่ะไปกับฮานอยสี่นอยขอให้ผ่านให้หลุดให้จังๆค่ะคุณผู้ชมมือนี้ผ่านรูดไป รูดไปขอให้เจอจังๆเต็มๆตรงๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะให้คุณผู้ชมได้มีเงินกินเงินเที่ยวสงกรานต์มื้ออื่นเนาะค่ะแล้วก็รอต่อด้วยมีทุนไปต่อลาวพัฒนาของคืนนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเย็นนี้ลาวพัฒนาไปต่อจินตนาจะลงคลิปต่อไปเด้อค่ะคุณผู้ชมอ่าเป็นลาวพัฒนาค่ะต่อไปเป็นลาวพัฒนา เดี๋ยวจินตนาจะลงต่อไปนะคะ แล้วก็ต่อไปด้วยรัฐบาลไทยมื้อนี้มืดมือละค่ะคุณผู้ชมใกล้มือหวยออกแล้วเนาะจินตนาจะฝ่าวลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ขอบคุณตัวเลขแนวทางจากพ่อเสริฐเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางช่องจินตนา Channel ทุกมือค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมันๆปังๆ กับตัวเลขของพ่อเสริฐแนวทางของพ่อเสริฐที่ติดตามพ่อเสริฐมา ขออย่าให้ผิดหวังทุกมือเด้อค่ะคุณผู้ชม อย่าผิดหวังค่ะขอให้หมานขอให้ปังทุกๆมือค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่กดติดตามช่องจินตนา Channel กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จินตนามาตลอดค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ขอให้มันๆปัง ๆ โชคดีทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ